ให้กำลังใจนางเอกดังค่ะ เรียกได้ว่าวันนี้นะคะจะพาทุกท่านค่ะมาติดตามสำหรับเรื่องราวของเธอคนนี้ ยองเข้าพบจิตแพทย์เพราะแบบนี้จะเป็นอะไรมาติดตามกัน คนในวงการบ้านเราเนี่ยต้องบอกว่ามีชื่อเสียงมากมายเลยค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาติดตามสาวเก้าสุภัสราธนชาติ เธอเองเป็นนางเอกที่อยู่คู่ขวัญใจประชาชนมานานแล้วล่ะค่ะ แฟนคลับที่ติดตามเธอเนี่ยคงจะทราบดี เพราะว่าเธออัปเดตให้ได้เห็นกันอยู่ตลอดว่า ปัจจุบันเธอเองกำลังทำอะไรมีผลงานอะไรกันบ้าง ล่าสุดเธออายุ 27 ปีนะคะ ก็มีชื่อเสียงพอสมควรในวงการค่ะ ในการก้าวเข้ามาสู่ในวงการมากถึง 9 ปีแล้ว เป็นนักแสดงในสังกัดนาดาวบางกอกค่ะ อยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ปี หลังจากนั้นหมดสัญญาเธอก็มาเซ็นสัญญากับทางช่อง 3 อีก 5 ปีค่ะ ตอนนี้ก้าวผันตัวเป็นนักแสดงอิสระแล้วนั่นเอง หลังจากหมดสัญญากับทางช่อง 3 ผลงานเรื่องแรกของเธอคือ Club Friday The Series 1 กับบทบาทของเจนค่ะ หลังจากนั้นเก้าก็มีการแสดงให้เห็นติดตามกันอย่างมากมาย ล่าสุดเธอไปออกรายการกับหนุ่มพีทและคริสหอวังในรายการสามแซ่บเป็นโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับละครเรื่องรักแก้ว ที่ในครั้งนี้ออกมาเตือนกันค่ะว่าให้ซื้อโอ่งไว้รองน้ำตากันเลยทางด้านพิธีกรก็ถามเก้าว่าหลายคนเนี่ยบอกดูแลสงสารเก้านะ เก้าก็ตอบว่าหนักเลยค่ะ มากองก็แยกตัวไม่สามารถเล่นกับใครได้ ที่หนักสุดๆก็คือละครเรื่องนี้ทำให้เก้าถึงขั้นต้องปรึกษาจิตแพทย์ โดยที่ไม่มีใครรู้มาก่อน แม้กระทั่งคริสและพีทเองก็เพิ่งจะมาทราบในรายการสามแซ่บเธอเผยว่าคือดราม่าเครียดเอากลับไปบ้านร้องไห้อยู่ในรถไม่อยากทำแล้ว ถึงขั้นพบกับหมอนะ เราไม่มีใจอยากทำจำได้วันนั้นเนี่ยเก้าเครียดมากจนนิ้วล็อกหมดแรง พีทเสริมต่อว่าด้วยสปิริตก็ผ่านช่วงนั้นมาได้นะ ส่วนในเรื่องหัวใจเก้าก็ยืนยันว่ายังโสด โสดจริง อาจจะเพราะว่าไม่มีเวลาสำหรับหนูแล้วเข้ามาจริงก็เป็นเพื่อนกันไปก่อน ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เธอเปิดเผยค่ะ